จีโจ้เนี่ยเราเข้าใจได้
อืม
ว่าเป็นโอกาสในตลาด เนื่องจากดอนนารุม่าหมดสัญญากับเอซีมิลานแล้วโอเคชัดเจนไม่ต่อตอนนั้นมีโนไรโอล่ายังมีชีวิตอยู่นะคะก็พามาส่งที่ปารีสสามารถจ่ายค่าเหนื่อยได้แพงกว่า
อืม อืม
นะคะปัจจุบันเหลือสัญญาอีก1 ปี
อืม
แต่ว่ามาวันนี้กลายเป็นสโมสรทำกับเขาในแบบที่ไม่ตัดชื่อออกจากชุดที่ไป อูดิเน่
ซูเปอร์คัพเลย
คือถือเป็นการไม่ให้เกียรติมากนะ
อ่า
สื่ออิตาเลียนจะสเปนหรืออะไรเนี่ยก็จะพูดเรื่องนี้กันมาก คือกระทั่งมือสองก็ไม่ให้ใส่
ไม่ให้ไป
ไม่ใส่ชื่อไว้ก็ใส่เป็นซาโฟนอฟไว้
อืม
คุณลองนึกย้อนไปเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมามีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลไม่ดีอ่ะจีโจ้เอลิเก้ก็ส่งซาโฟนอฟลงมา เลย
ตอนนั้นก็โดนด่าเยอะ
จำได้ไหม
อืมอืม
ตอนนั้นจีโจ้ก็โดนด่าเยอะช้าตัวใหญ่ไม่อะไรไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นอ่ะบทคนจะติก็ติ
อืมโดนด่าเยอะ อืมอืม จนถึงรอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะทั้งทีมโดนด่าเพราะว่าทีมยังจูนไม่ติด
อืมอืม อ่า
ยังไม่ลงตัวในแบบที่เอนริเก้ต้องการไม่ใช่ว่าโดนด่าเฉพาะดอนนารุมม่านะ
อ่า นั่นแหละ
แล้วพอซาฟูนอฟลงมาก็มีผิดพลาด
อืม
นะแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยข้อแรกที่เวลาคนมาถามว่าดอนนารุมม่ามีปัญหาอะไรกับเอนริเก้หรือเปเช
อืม
ข้อแรกก็คือธรรมเนียมของสโมสรเขาเองอ่ะ
อ่า
เขาชอบแสวงหาประตูมาเสี้ยมกัน
อ่า
นะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เสี้ยมเอาผลักดอนนารุม่าออกไป